สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ร้านคุณกุ้งปลาแดดเดียวสิงห์บุรี ผลิตสินค้าเพื่อรองรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เราเริ่มผลิตตั้งแต่ตีสามนี่นะครับ สินค้าหลักคือปลาช่อน มีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ สามารถรองรับลูกค้าได้เป็นจำนวนมาก มาซื้อได้นะครับ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี เราไม่ได้เข้าไปขายในงานเทศกาลกินปลานะครับ สินค้าหลักของทางร้านก็คือปลาช่อนและปลาสลิดนะครับ ปลาช่อนแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว ปลาสลิดแบ่งเป็นไซส์นะครับ สี่ ห้าตัวโล หกตัวโล นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ ตัวใหญ่มากนะครับ เทียบดูที่มือ วันนี้ มีปลาเนื้ออ่อนเล็กนะครับ ปลาสร้อย จะให้ดูนะครับ มีปลาม้า นี่ปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่ พอสมควรนะครับ ไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็เนื้ออ่อนเหมือนกัน แต่เป็นตัวเล็ก หรือปลาปีกไก่นะครับ อันนี้ปลาหลดตัวใหญ่นะครับ ปลาหลดไซส์ใหญ่ นี่ปลารากกล้วยนะครับ ปลารากกล้วย นี่คือปลาช่อนแบนะครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ กำลังตาก เดี๋ยวหกโมงเช้าก็เอาไปตลาดแล้วครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่โรงงานที่ผลิต อยู่ไม่ห่างตลาดนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร นี่นะครับ สินค้าที่ผลิต สดใหม่ทุกวันนะครับ สะอาดปลอดภัย ไร้สารกันเสีย ใหม่ๆสดๆทุกวัน ช่วงนี้เริ่มหนาวนะครับ ทอดทานกับข้าวต้มกุ้ยร้อนๆ เข้ากันนะครับ อร่อย ขอเชิญนะครับ ร้านคุณกุ้ง ปลาแดดเดียวสิงห์บุรี อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะครับ สินค้าเราผลิตวันต่อวัน หมดแล้วหมดเลยนะครับ ท่านที่ต้องการสามารถสั่งล่วงหน้าได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม เจ็ด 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 หนึ่ง แปด หรือจะดูที่ Facebook คุณกุ้งปลาแดดเดียวสิงห์บุรีภาษาไทยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า หก ครับ ขอบคุณครับ แจ้งลูกค้าระวังมีผู้แอบอ้างเป็นญาติคุณกุ้ง เพื่อให้ซื้อสินค้าที่ร้านของเขานะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ ร้านคุณกุ้งไม่มีสาขา ขอบคุณลูกค้าที่เชื่อมั่นในสินค้าของเราและใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ